ดูเนาะว่ามีด้วยกันหันทางนี้อีกนิดนึงอ่าตรงนั้นเลยครับผมอ่า ที่สายป่านใส่เป็นเขียวมิ้นท์นะครับผมแล้วก็ด้านหลังอย่างนั้นนะครับผม เขียวมิ้นท์เนาะ สองร้อยบาทเลยครับผม ซี เอฟ ช่วงไลฟ์สดครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสีเขียวนูดเอาสีชมพูนูดเขียวนูดก็มาชมพูนูดนะครับผมชมพูนูด แล้วก็สี สีน้ำตาล
สีเปลือกไม้เปลือกไม้
สีน้ำตาลเปลือกไม้นะครับผม สีทองก็มา ถ้าจะรับสีเปลือกไม้นะครับผมอ่ะสีเปลือกไม้ใส่ป่ามาให้ลูกค้าดูใกล้ๆนิดนึงนะครับผม นี่นะครับผมสีน้ำตาลเปลือกไม้นะครับผมผ้าจะเป็นผ้าเมืองฟอกนิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับผมต้องพิมพ์รหัสนะครับต้องพิมพ์รหัส ต้องพิมพ์รหัสนะครับไม่งั้นระบบไม่ดึงนะครับผมถ้าเป็นสีน้ำตาลเปลือกไม้เนี่ยให้พิมพ์บอยไม้นะครับผมบอยบอยใบไม้ตามด้วยเลขนะครับบอยไม้สามสี่บอยไม้สามหกถึงบอยไม้สี่สองนะครับผม ตัวเลขคือรอบอกนะครับผมพิมพ์บอยใบไม้มานะครับ ถ้าจะพิมพ์เอาสีชมพูนุชก็คือ ชมพูนุชก็คือชอช้างครับผม จะรับชมพูนุชพิมพ์ชอช้างนะครับชอช้างสามสี่ชอช้างสามหกชอช้างสามแปดชอช้างสี่สิบชอช้างสี่สองครับผมพิมพ์รหัสแบบติดติดกันเลยนะครับไม่ต้องจุดไม่ต้องวรรคไม่ต้องเคาะ ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมให้ราคาสองร้อยบาทเลยนะครับถ้าจะรับเขียวมิ้นก็ ขอไข่ครับผมที่สายป่านใส่นะครับขอไข่ขอไข่สามสี่ขอไข่สามหกขอไข่สามแปดขอไข่สี่สิบขอไข่สี่สิบสองให้ราคาสองร้อยบาทไม่ต้องเผื่อไซส์นะครับผมไม่ต้องเผื่อไซส์อย่างสายป่านเนี่ยรอบอกจริงๆของสายป่านนะเท่าไหร่สามสิบ สามสิบสามนะครับสายป่านก็จะใส่ประมาณสามสี่เนาะจะเผื่อบวกเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วก็ได้แต่ถ้าอกสามสี่จริงๆเนี่ยให้ใส่สามสี่เลยนะครับผมไม่ต้องไปเผื่อสามหกนะครับมันจะหลวมไปเนาะเพราะว่าทรงเนี่ยเขาเป็นทรงเข้ารูปเนาะสายป่านจะไปใส่ตัวไหน